Got me walking side to
สวัสดีครับวันนี้กับผมบอนซ่าเก้าเก้าเก้านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมฟุเฟเคีย <laughs> ก็ไม่รู้นะครับพอดีเล่นมานานแล้วล่ะก็เลยคิดว่ามันสนุกเยอะจะมาทำคลิปเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะ โอเคเรามาลองกันเลยอืมเล่นโหมดอะไรดี เล่นโหมดไพ่ไหม เดี๋ยวผมจะลองเล่นโหมดไพ่นะครับ ก็เล่นมานานมากแล้วล่ะเล่นตั้งแต่โทรศัพท์เครื่องเก่านะโอเคจัดเด็กแป๊บ นะครับ เออเออเด็กโอเคยังวะเดี๋ยวเราขอดูก่อน ขอจัดเด็กแป๊บหนึ่งครับ ไม่น่าเอาตัวนี้ออกเลย เอาตัวนี้แทนอะไรดีวะ มันต้องแทนตัวนี้สิกดผิด อ่าจริงๆด้วย อืมตอนที่เห็นนี่แหละครับ โอเค เราจะไปเริ่มพร้อมกันนะครับโอเคเราตัดไปตอนที่มันได้เล่นนะครับ โอเคกลับมาแล้วครับก็จะเจอห้องแล้วครับโอเคโอ้โห สี่สิบหกน่าจะโหดนะเนี่ย โอเคตอนนี้แมวแมวมีลิงเรือเยอะ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกเปลี่ยนนานเนอะ ขอบคุณครับมีน้ำมีน้ำขอมีน้ำโอเคร้านนี้เลยโอเคลิงเรือเยอะ เลดี้ ไม่เลดี้ก็ไม่ได้เพราะว่าสปีกหมดแล้วเอ้ย เอ้ยช่างแม่งเถอะ โอเคมันเริ่มกันเลยโอ้ดีมากดีมาก ลิงน้ำมีสามพันลิงตัวนี้ก็หนึ่งพันโอเคเก็บซื้อหนึ่งพันก่อน จัดว่าแจ่มนะครับ อืม ก็ไม่รู้อัตราชนะของทีมเขานะเว้ยของฝั่งเขานะ ดูแล้วน่าจะเยอะ แต่ไม่ห่วงเรามีลิงน้ำครับเราอย่าลิงน้ำ บอกได้ว่าลิงน้ำโหดมาก มึงอย่าบอกนะ กระสุนมึงไม่ตามไอ้สัตว์ชิบหายแล้วไง บันไลแล้วไงครับ ลิงน้ำกระสุนไม่ตามอ้าวเจริญแล้วไงกูไปทำอะไรเนี่ย โอ้ ลิงน้ำกระสุนไม่ตามไม่แล้วไง เอาลองเล่นนินจาก่อน นินจามังกี้ ประหยัดพื้นที่หน่อยนะครับไม่งั้นมีเฮ ทำไมของมันตามแล้วของกูไม่ตามโอ้ตามอยู่นึกว่าไม่ตาม อย่างน้อยสุดก็โอ้โห มึงเปลืองเงินไปไหนอ่ะ ขายเถอะครับ เอาเชียอะไรเนี่ย มึงทำอะไรกูเนี่ยมึงปล่อยลูกโป่งมาใส่กูเลย เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บมึงรอกูแป๊บ โอ้โหลิงจุดๆมันก็สองพันห้านะขายแม่ง ลิงอะไรเอ่ยลิงนี่ลิงที่ตามหา ลิงสร้างเครื่องยนต์ ของชอบ อือหือ กูว่าแล้วไงมันปล่อยมันยิงด้วย เราจะไม่แพ้นะครับ พยายามไม่แพ้ กันแม่งตรงนี้แหละ แนวหลังเลยลิงปะโป่ง ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะคนดูเยอะหรือเปล่านะก็จะมาลองดูกัน โอ้โห อืมโอ้โหอย่างน้อยมันก็สองพันกว่าแล้วชีพให้แล้วไง กูคิดผิดคิดถูกเนี่ยเอาลิงแพงๆมาเนี่ย มันเอากูแล้ว มันเอากูแล้วไงโอ้โห เงินไม่พอด้วย อือหือ จัดด้วยสิครับ จัดด้วยสิครับ อ้าวมึงไม่มีลิงพ่อมดมึงก็เสร็จกูดิ ขอลงด้วยจี โยลิงน้ำมากี่ตัววะเนี่ย ลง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  เอากดผิด แมปก็ให้ มาเพิ่มจำนวนเงินนะเพิ่มเงินเพิ่มเงิน โอ้มันไม่ซุปเปอร์มังกี้เว้ย เราก็มีแต่เราไม่ใช้เราเก็บเงิน อืม เดี๋ยวว่างๆเราจะชวนคนมาเล่นด้วยครับเกมนี้เราว่างๆก่อนชวนพี่มาเล่นด้วย ไม่รู้มันจะว่างหรือเปล่านะ โอ้โหพันห้ามึงได้เจ็ด ลบศูนย์ โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวก็จะโหดเอง อืมแต่ทำไมมันโหดจังวะ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เก็บเงินครับ สามพันเมื่อไหร่มีเฮ เอากลวงเชี่ยอะไรเนี่ย เวนแล้วกูทำอะไรกูวะเสียดายเงินโว้ย โอ้เสียดายแม่งก็เสียดายเงินเลยเมื่อกี้ อ่าไม่เก็บใหม่ก็ได้ ไม่เก็บใหม่แล้วลงเลย เดี๋ยวแหก เมื่อกี้ทำอะไรวะแม่งก็เสียดายเงินเลย อืม วางป๊อปก็ให้ ขายเงินก็ได้พันหกไอ้นี้ขาย ไอ้นี้ขายได้แปดร้อยโอ้โห นี่จ้ะ พันเดียว อันนี้ อันนี้ต้องขายได้เยอะแน่ๆ โอ้โหพันหก อย่างมากสุดก็พันหกนะ ไม่ขายไม่ขาย เก็บเก็บเก็บ โอ้โห เมื่อกี้ผิดพลาดเองลงผิด อันนี้ซูเปอร์มังกี้สองพันห้าแต่เราค่อยลง ลงลิงน้ำสามพันก่อน ยังไม่ลง ยังไม่ลง อีกสองร้อยเร็วอีกสองร้อย นี่มาแล้วครับลิงน้ำของเรา ตุ๊ดก็ให้ โอ้ลิงน้ำจัดว่าแจ่ม ทีนี้ก็เก็บซื้อซูเปอร์มังกี้ยาวๆครับ วางยากูแล้วไง วางยากูแล้วไง แม่งเอาผมแล้วไง ไม่น่าจะแพ้แล้วครับ งานนี้ โอ้โห แพ้ ไอสัตว์เอ้ย แม่งมันมีลูกโป่งล่องหนแพ้เลยควายเอ้ย โง่เองอะโอ้โห แม่งเงินไปละ โอ้โหเหลือสองบาท <laughs> กูละเพีย ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อ้าวรอโหลด